อิหร่านมีอะไรอยู่ในมือ ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงไม่กล้าบุกตรงๆ หลายคนอาจสงสัยว่าสหรัฐอเมริกาเป็นมหาอำนาจทางทหารอันดับหนึ่งของโลก มีงบกลาโหมสูงกว่าใคร เคยบุกอิรัก อัฟกานิสถาน ลิเบียมาแล้ว แต่พอเป็นอิหร่านกลับใช้วิธีคว่ำบาตร กดดันทางเศรษฐกิจ เจรจา และสงครามตัวแทน แทนการบุกเต็มรูปแบบ คำถามคือ อิหร่านมีอะไรในมือจนทำให้สหรัฐต้องคิดซ้ำคิดซ้อน คำตอบไม่ได้มีข้อเดียว แต่เป็นหลายชั้นหลายมิติที่อันตรายพอจะทำให้ทั้งตะวันออกกลางและเศรษฐกิจโลกสั่นสะเทือน 1. อิหร่านไม่ใช่ประเทศเล็ก และไม่ใช่ศัตรูที่อ่อนแอ อิหร่านมีประชากรกว่า 85 ล้านคน พื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยเกือบ 3 เท่า ภูมิประเทศเต็มไปด้วยภูเขา ทะเลทราย และเมืองใหญ่ที่กระจายตัว การบุกอิหร่านไม่ใช่แบบยกทัพเข้าไปแล้วจบ เหมือนบางประเทศ แต่คือการเปิดสงครามยืดเยื้อที่อาจเลวร้ายกว่าอิรักหลายเท่า อเมริกาเรียนรู้มาแล้วว่า การชนะสงครามไม่เท่ากับการชนะหลังสงคราม 2. ขีดความสามารถทางทหารของอิหร่านที่หลายคนประเมินต่ำ อิหร่านอาจไม่มีเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ แต่สิ่งที่เขามีคือ ยุทธศาสตร์การรบแบบไม่สมมาตร หรือ asymmetric warfare สิ่งที่อิหร่านถืออยู่ในมือคือ ขีปนาวุธพิสัยกลางถึงไกลหลายพันลูก โดรนโจมตีราคาถูกแต่ใช้จริงได้ผล กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติ หรือ IRGC ที่เชี่ยวชาญสงครามจริง ระบบป้องกันประเทศที่พัฒนาจากรัสเซียและของตัวเอง อิหร่านไม่จำเป็นต้องเอาชนะสหรัฐ แค่ทำให้สหรัฐเจ็บมากพอ และเสียหายต่อเนื่องก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้ว 3. เครือข่ายพันธมิตรและสงครามตัวแทน นี่คือไพ่ใบสำคัญที่สุดของอิหร่าน อิหร่านไม่ได้สู้คนเดียว แต่มีเครือข่ายที่เรียกว่า Axis of Resistance ประกอบด้วยฮิซบอลเลาะห์เลบานอน กลุ่มติดอาวุธในซีเรีย กลุ่มชีอะห์ในอิรัก ฮูตี้ในเยเมน กลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์ ถ้าสหรัฐบุกอิหร่าน เท่ากับฐานทัพอเมริกันทั่วตะวันออกกลางตกเป็นเป้า อิสราเอลเสี่ยงโดนโจมตีหลายทิศ เส้นทางเดินเรือและพลังงานปั่นป่วนทันที นี่ไม่ใช่สงครามประเทศเดียว แต่มันคือสงครามภูมิภาค 4. ช่องแคบฮอร์มุส คอขวดน้ำมันของโลก ประมาณ 20-30% ของน้ำมันโลกต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุส อิหร่านควบคุมพื้นที่ฝั่งหนึ่งของช่องแคบนี้ ถ้าเกิดสงคราม เท่ากับอิหร่านไม่ต้องชนะ แค่ก่อการเดินเรือก็พอ ผลลัพธ์คือ ราคาน้ำมันพุ่ง เงินเฟ้อทั่วโลก เศรษฐกิจสหรัฐและพันธมิตรโดนลูกหลงทันที นี่คือไพ่เศรษฐกิจที่ทรงพลังมากเลย และสหรัฐก็รู้ดีว่ามันเสี่ยงแค่ไหน 5. ประเด็นนิวเคลียร์ คือไพ่ที่ไม่ต้องมีครบก็ขู่ได้ แม้อิหร่านจะยืนยันว่าโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติ แต่หลายประเทศเชื่อว่าอิหร่านเข้าใกล้ระดับสร้างได้ถ้าต้องการ จุดสำคัญคือ ไม่จำเป็นต้องมีนิวเคลียร์จริง แค่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มั่นใจก็เพียงพอ สหรัฐไม่อยากเสี่ยง บุกแล้วดันเร่งให้อิหร่านสร้างอาวุธนิวเคลียร์จริง หรือเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ในภูมิภาค 6. ต้นทุนทางการเมืองภายในสหรัฐ สงครามใหญ่เท่ากับทหารเสียชีวิต งบประมาณมหาศาล เสียงต่อต้านจากประชาชน หลังบทเรียนจากอิรักและอัฟกานิสถาน ชาวอเมริกันจำนวนมากไม่ต้องการสงครามใหม่ในตะวันออกกลาง ประธานาธิบดีคนไหนก็ตาม ต้องคิดถึงคะแนนนิยมและแรงต้านภายในประเทศ 7. โลกไม่เหมือนเดิม จีน รัสเซีย และสมดุลอำนาจใหม่ อิหร่านไม่โดดเดี่ยวเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อน จีนพึ่งพาน้ำมันจากอิหร่าน รัสเซียร่วมมือด้านทหารและการเมือง กลุ่มบริกส์และโลกหลายขั้วกำลังขยายตัว ถ้าสหรัฐบุกอิหร่าน มันอาจจะไม่ใช่แค่สงครามตะวันออกกลาง แต่มันคือการเขย่าสมดุลโลกเลย สรุป ทำไมสหรัฐไม่กล้าบุกอิหร่าน ไม่ใช่เพราะสหรัฐอ่อนแอ แต่เพราะราคาที่ต้องจ่ายสูงเกินไป อิหร่านมีภูมิประเทศและประชากรที่รับมือการบุกได้ กองกำลังและอาวุธที่สร้างความเสียหายจริง เครือข่ายพันธมิตรทั่วภูมิภาค อำนาจต่อรองด้านพลังงาน ไพ่ทางนิวเคลียร์ และโลกที่ไม่ยอมให้ใครทำอะไรก็ได้เหมือนเดิม ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นจึงเป็น สงครามประสาท สงครามเศรษฐกิจ สงครามตัวแทน และการเจรจาที่ตึงเครียด แทนที่จะเป็นรถถังบุกกรุงเตหะราน
หากสหรัฐอเมริกาบุกอิหร่านจริง ใครจะเป็นผู้ชนะ คำถามว่าถ้าสหรัฐอเมริกาบุกอิหร่านจริง ใครจะชนะ เป็นคำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในช่วงที่ตะวันออกกลางตึงเครียด ไม่ว่าจะจากประเด็นนิวเคลียร์ การคว่ำบาตร หรือความขัดแย้งผ่านกลุ่มตัวแทน หรือ proxy war อย่างไรก็ตาม สงครามสมัยใหม่ไม่ได้ตัดสินกันง่ายๆ ด้วยคำว่าชนะหรือแพ้แบบสงครามในอดีต จากการวิเคราะห์อย่างรอบด้าน ทั้งด้านการทหาร เศรษฐกิจ การเมือง และผลกระทบระดับโลก เพื่อหาคำตอบว่า หากสงครามนี้เกิดขึ้นจริง ใครจะได้เปรียบ และใครจะสูญเสียมากที่สุด 1. ศักยภาพทางทหาร สหรัฐเหนือกว่า แต่อิหร่านไม่ใช่คู่ต่อสู้ง่ายๆ หากมองเฉพาะกำลังทหารแบบดั้งเดิม สหรัฐอเมริกาถือว่าเหนือกว่าอิหร่านอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศ เทคโนโลยีดาวเทียม เรือบรรทุกเครื่องบิน ระบบขีปนาวุธนำวิถี และงบประมาณทางทหารที่สูงที่สุดในโลก สหรัฐสามารถโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของอิหร่านได้อย่างรวดเร็ว เช่นฐานทัพ ระบบเรดาร์ หรือโรงงานนิวเคลียร์สำคัญ แต่ปัญหาคือ การโจมตีไม่เท่ากับการควบคุมประเทศ อิหร่านมีภูมิประเทศที่ซับซ้อน ภูเขาเยอะ เมืองกระจายตัว และประชากรกว่า 80 ล้านคน การบุกยึดและปกครองจะเป็นภาระมหาศาล คล้ายบทเรียนจากอิรักและอัฟกานิสถาน 2. ยุทธศาสตร์ของอิหร่าน ไม่สู้ตรงๆ แต่เล่นยาว อิหร่านรู้ดีว่าการปะทะตรงกับสหรัฐไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาด สิ่งที่อิหร่านถนัดคือ สงครามอสมมาตร หรือ asymmetric warfare เช่น การใช้ขีปนาวุธพิสัยกลางโจมตีฐานทัพสหรัฐในภูมิภาค การสนับสนุนกลุ่มพันธมิตร เช่น ฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอน ฮูตีในเยเมน และกองกำลังในอิรัก การคุกคามเส้นทางเดินเรือน้ำมันในช่องแคบฮอร์มุส หากช่องแคบฮอร์มุสถูกปิดหรือไม่ปลอดภัย ราคาน้ำมันโลกจะพุ่งทันที ซึ่งจะกระทบเศรษฐกิจโลก รวมถึงพันธมิตรของสหรัฐเอง 3. สนามรบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่อิหร่าน แต่ทั้งตะวันออกกลาง หากสหรัฐบุกอิหร่าน สงครามมีแนวโน้มจะไม่จำกัดอยู่แค่สองประเทศ แต่จะลุกลามไปทั่วภูมิภาค เช่น อิสราเอลอาจตกเป็นเป้าการโจมตี ฐานทัพสหรัฐในอิรัก ซีเรีย คูเวต และซาอุดิอาระเบียจะถูกโจมตี ความขัดแย้งทางศาสนานิกายซุนนีชีอะห์อาจปะทุรุนแรงขึ้น นั่นหมายความว่า แม้สหรัฐจะชนะในสมรภูมิหนึ่ง แต่ต้องรับมือกับหลายแนวรบพร้อมกัน 4. เศรษฐกิจ ใครทนได้นานกว่ากัน สงครามสมัยใหม่ใช้เงินมหาศาล สหรัฐมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ก็จริง แต่ประชาชนอเมริกันเริ่มเบื่อสงครามยืดเยื้อหลังบทเรียนจากอิรักและอัฟกานิสถาน อิหร่านเองก็เจ็บหนักจากการคว่ำบาตรอยู่แล้ว แต่ก็ปรับตัวมาหลายสิบปี เศรษฐกิจอาจทรุดหนักขึ้น แต่รัฐบาลอิหร่านมีประสบการณ์ในการควบคุมสถานการณ์ภายใน และใช้ศัตรูภายนอกเพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมือง 5. มหาอำนาจอื่นจะยืนอยู่ตรงไหน รัสเซียมีแนวโน้มสนับสนุนอิหร่านทางการเมืองและอาวุธ จีนไม่ต้องการสงคราม เพราะพึ่งพาน้ำมันจากตะวันออกกลาง ยุโรปส่วนใหญ่ไม่อยากเห็นสงครามครั้งใหม่ หากสหรัฐบุกอิหร่านโดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติ อาจทำให้สหรัฐโดดเดี่ยวทางการทูตมากขึ้น คำถามสำคัญอาจไม่ใช่ ใครจะชนะ แต่คือ โลกจะเสียอะไรไปบ้าง หากสงครามนี้เกิดขึ้นจริง